แต่ว่ามีอีกหลายส่วนของงานที่เราอยากจะคุยให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าในวันงานมันจะมีเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของนิทรรศการเนี่ยเป้าหมายก็คือเราอยากจะชวนให้ทั้งสังคมไทย นะครับ ในความหมายของสังคมไทยและประเทศชาติก็คือทั้งตัวหน่วยงานภาครัฐ เอกชน หน่วยงาน CAI น้องๆศิษย์การศึกษาครูบาอาจารย์ แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ Cyber Security ให้มากขึ้นนะครับ ทั้งในแง่ของตัวเทคโนโลยีนะครับ ในแง่ของ กระบวนการความรู้ในการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่อง การหางานหรือการที่เราจะพัฒนาตนเองนะครับ เพื่อมาสู่ในเรื่องของสายงานทางด้านของ Cyber Security นะครับ ซึ่งในส่วนของงานเนี่ยนะฮะส่วนหลักก็คือจะมีส่วนของที่เรียกว่า NCSA Pavilion นะครับ ตัว NCSA Pavilion เนี่ยครับตัวในงานเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 64 แล้วนะครับ แล้วเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ที่ในการที่จะเสนอแนะในเรื่องของที่ว่าเราทำงานเรื่องของอะไร มีกิจกรรมเรื่องอะไร มีวิวัฒนาการก้าวหน้าถึงไหนแล้วนะครับ ที่ตัว NCSA ซึ่งเป็นชื่อย่อภาษาอังกฤษนะของสกมชเนี่ยนะครับ เราก็จะนำเสนอแง่มุมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนของตัวพรบนะครับ ในส่วนของกิจกรรมของเรานะที่จะเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยด้านไซเบอร์ในทุกภาคส่วนของสังคมนะครับ แล้วก็จะมีการสาธิตนะฮะการให้ความรู้นะที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Cyber Security นะครับ แล้วก็จะมีการ ทดสอบนะครับว่าเราเข้าใจในเรื่อง Cyber Security มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนึงที่เราต้องเพิ่มเติมเข้าไปในยุคนี้เลยก็คือเรื่องของการทดสอบความรู้ประชาชนว่าเข้าใจเรื่องของ Cyber Hygiene มากน้อยแค่ไหนนะครับ ปกติเราจะเข้าใจเรื่องสุขลักษณะในด้านของสุขภาพนะฮะอย่างเช่นว่ากินร้อนช้อนกลางนะนอนพักผ่อนเยอะๆนะอย่ายื่นมือออกไปในขณะที่เรือเคลื่อนตัวอะไรพวกนี้ แต่ในเรื่องของ Cyber Security เนี่ยนะครับเราอาจจะยังไม่ค่อยตระหนักรู้เท่าไหร่ในขณะที่เราใช้งานมันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นที่ตัวบูธของเราเนี่ยเราก็จะสร้างเสริมความรู้ในทุกระดับตั้งแต่หน่วยงาน CI ไปจนกระทั่งถึงประชาชนนะครับ รวมทั้งจะมีเรื่องนอกเหนือจากการให้ความรู้โดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็จะมีการชวนเล่นเกมนะครับ แล้วก็จะมีการสาธิตนะในประเด็นที่ทุกคนสนใจนะครับ เรื่องของมือถือแฮ็กได้ไหมแอปดูดเงินเป็นยังไงนะครับ เราก็จะมีโชว์ไว้ที่ตัวบูธของเราด้วยนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ เรามีหน่วยงานที่เป็นพี่น้องคลานตามกันมานะฮะคือสคส สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันคู่กันอย่างขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มี Cyber Security แล้วเนี่ยโอกาสในการปกป้องเรื่อง Privacy เนี่ยก็เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องในโอกาสที่เราจัดงานตรงนี้นะเราก็จะมีการเชิญชวนในส่วนของทั้งเรื่อง Data Privacy นะครับหรือว่าทางสคสเนี่ยมาร่วมพูดคุยทั้งบนเวทีแล้วก็มาออกบูธด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือในการที่จะให้คำตอบนะครับสำหรับประชาชนในข้อที่สงสัยนะครับในฝั่งเราก็มีสิ่งที่เรียกว่า NCSA Cyber Clinic เช่นเดียวกันนะครับสมมุติว่าท่านเป็นหน่วยงานนะในส่วนของที่เป็น CI หรือหน่วยงานของรัฐนะจะทำตามพรบข้อนั้นข้อนี้สงสัยยังไงก็ถามได้นะฮะในฝั่งของสคสนะครับหรือว่าสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นข้อสงสัยทั้งในตัวของระดับบุคคลหรือว่าในส่วนของหน่วยงานนะฮะว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะก็นอกเหนือจากการฟังบรรยายทั่วไปแล้วก็มาพูดคุยสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็เลยจะออกมาเป็นรูปแบบของนิทรรศการนะครับซึ่งในนิทรรศการตรงนี้นอกเหนือจากกิจกรรมบนเวทีที่จะเป็นเรื่องของการที่ให้ผู้ที่มีความรู้นะครับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับมาพูดคุยนะซึ่งมีหลายเวทีมากนะครับทั้งในส่วนของเวทีของทางด้าน NCSA เองที่จะเน้นนะในเรื่องของส่วนที่ว่าตัวพรบแล้วก็หน่วยงาน CI นะจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรหรือขณะนี้ได้ดำเนินก้าวหน้าถึงไหนแล้วนะครับก็จะมีเวทีให้ความรู้ในด้านที่เกี่ยวข้องกับ Privacy นะครับให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเชิงของเทคโนโลยีนะว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะมีอะไรมาเตรียมตัวไว้เพื่อให้เท่าทันกับเรื่องของภัยคุกคามนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆของพวกแฮกเกอร์ที่เข้ามาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีคนมาร่วมออกบูธร่วมจัดงานกับเราเนี่ยประมาณ80หน่วยงานนะครับซึ่งในส่วนของประเด็นนี้ก็เป็นหนึ่งในความฝันของสกมช.นะครับตั้งแต่มีพรบมาเนี่ยเรายังไม่เคยได้มีการจัดงานที่จะสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจนะครับให้กับประชาชนนะฮะที่มีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับที่จัดให้เป็นแบบตัว Cyber Week คือทั้งสัปดาห์ที่เราจะมาสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจแล้วก็ awareness นะครับให้ทั้งสังคมไทยในรูปแบบนี้นะครับซึ่งปีนี้เราก็จะได้จัดกันเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็หวังว่าในปีต่อไปก็จะได้ขยายผลเพิ่มเติมนะครับทั้งในเรื่องของจำนวนคนเข้างานนะจำนวนของหน่วยงานแล้วก็เนื้อหาที่มีความลึกซึ้งและสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่นอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วเนี่ยตัวนโยบายและแผนปฏิบัติการนะด้านไซเบอร์ของประเทศก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างเสริมนอกเหนือจากตัวระบบซึ่งความหมายของระบบเนี่ยคือทั้งตัวหน่วยงานบุคลากรกระบวนการทำงานเทคโนโลยีแล้วเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็คือการที่เราอยากจะพึ่งพาตัวเองนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมด้าน Cyber Security นะครับคือในตอนนี้นะครับเกือบจะเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อใช้งานในองค์กรเนี่ยนะ 100% มาจากต่างประเทศ นะครับ ซึ่งในส่วนนี้มันทำให้การพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะติดขัดในเรื่องของงบประมาณนะครับเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ทางด้าน Cyber Security เนี่ยราคาเริ่มต้นว่าสูงแล้วราคาต่อ license เนี่ยยิ่งแพงนะครับเพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งของที่เราพยายามจะเริ่มต้นผลักดันในตอนนี้คือเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เราก็เชิญในส่วนของสตาร์ทอัพที่กำลังเริ่มต้นนะครับเป็นอุตสาหกรรมในประเทศที่ทำในเรื่องของ service การบริการนะแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ผลักดันโดยคนไทย นะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเอาเข้ามารวมกันแล้วก็มีโอกาสมาทั้งออกบูธนะครับแล้วก็พูดคุยนะโดยที่หนึ่งในไฮไลท์เดี๋ยวท่านคงได้เจอในวันงานก็คือน้องคนหนึ่งที่มาแข่งไซเบอร์กับเราและชนะนะครับเขาเริ่มแข่งประมาณอายุ14ตอนอายุ16มีธุรกิจของตัวเองในด้านของ Cyber Security นะครับวันนี้ก็เราก็เปิดโอกาสให้เขาได้เจอกับคนในวงกว้างนะครับเผื่อว่าเราจะส่งเสริมเขาต่อไปนะครับนอกเหนือจากบริการอื่นๆที่เราพยายามผลักดันนะในส่วนของที่จะนำไปสู่การพึ่งพาตัวเองในอุตสาหกรรมทางด้านของ Cyber Security นะครับ ซึ่งตรงนี้เรามองว่ามันเป็นโอกาสของประเทศเรามากๆนะครับเพราะว่าโอกาสของเราในเรื่องจะทำเรื่องฮาร์ดแวร์มันจะมีข้อจำกัดเยอะนะในเชิงของเทคโนโลยีว่าจะต้องมีองค์ประกอบพื้นฐานนะในการที่จะทำฮาร์ดแวร์ออกมาได้นะครับแต่ในเชิงของตัวซอฟต์แวร์และก็อุตสาหกรรมด้านไซเบอร์นั้นมันขึ้นอยู่กับขีดความสามารถนะฮะของตัวบุคลากรของเรานะครับซึ่งหลายส่วนก็มีความพร้อมนะครับเพียงแต่ว่าเวทีนี้ของเราก็จะขออนุญาตเป็นเวทีแรกๆที่พยายามส่งเสริมนะในเรื่องของกิจกรรมด้านของสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้บริษัทที่ทำ service และการบริการด้านนี้นะได้มีโอกาสได้รู้จักกับสังคมไทยในวงกว้างมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เรา offer ให้ฟรีนะนอกเหนือจากส่วนที่เป็นกิจกรรมที่ออกบูธอื่นๆโดยบริษัทชั้นนำแล้วเนี่ยนะในเรื่องของสตาร์ทอัพนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยนะเราก็จะมีเครือข่ายพันธมิตรที่จะเอื้อเฟื้อให้เขามาได้มีเวทีตรงนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประเด็นทางด้านของ Cyber Security นะครับในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร ของเราเองจะจัดสิ่งที่เรียกว่า Cyber Security Capture the Flag นะ Capture the Flag คือความพยายามที่จะทำให้การแสดงออกถึงทักษะด้านไซเบอร์เนี่ยมันดูสนุกสนานขึ้นนะปกติเวลาเราเรียนแล้วเราก็จะสอบนะเวลาเรียนแล้วสอบมันน่าเบื่อนะครับเราเอาตรงนี้มาทำให้เป็นเกมนะครับคือฝึกว่าจะมีทักษะว่าแฮกเกอร์ทำงานยังไงแฮกเกอร์ทิ้งร่องรอยไว้แล้วจะหาได้ยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เราจัดเป็นประจำทุกปีนะครับร่วมกับทางหัวเว่ยนะครับแล้วเราก็ได้คัดเลือกน้องๆที่มีความสนใจด้านนี้แล้วก็ส่งไปแข่ง Cyber SEA Games ได้ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันยังมี barrier อยู่ในแง่ที่ว่าแล้วคนทั่วไปที่จะเริ่มมาศึกษาด้านนี้เนี่ยบางทีก็จะรู้สึกว่ามาแล้วแข่งสู้ไม่ได้ ไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรกันนะครับในงานนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง Cisco ที่จะมี Capture the Flag ที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานเลยนะเช้ามาก็มาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับแล้วตอนเย็นสะสมแต้มแข่งกัน แล้วก็ได้รับรางวัลไปนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้การเรียนรู้ในด้าน Cyber Security เนี่ยมันสนุกสนานแล้วก็เข้าถึงได้กับทุกคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ถึงแม้ว่าจะเปิด Open นะแต่เงินรางวัลก็ไม่น้อยนะรางวัลร่วม 100,000 บาทสำหรับคนที่ได้เข้าร่วมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราอยากจะส่งเสริมคือ Job Fair นะครับ คือเราพูดกันมานานแล้วก็เรารู้สึกตลอดเวลานะครับว่าเราขาดแคลนในเรื่องบุคลากรนะครับแต่ว่าไม่เคยได้จับให้มาเจอกันนะทั้งในส่วนของคนที่จะหางานนะครับแล้วในส่วนของความต้องการของตลาดนะครับในงานนี้เราจะได้เชิญเอาบริษัทที่มีความต้องการนะเพราะว่ามีตำแหน่งงานจำนวนมากที่ขาดแคลนเรื่องของบุคลากรเนี่ยนะครับได้มาเจอคนที่ต้องการจะสมัครงานนะรวมไม่ได้เฉพาะน้องๆนิสิตนักศึกษาที่รอจะจบนะครับแต่คนอื่นด้วยที่สนใจอยากจะเปลี่ยนงาน หลังจากที่ได้ reskill upskill มาด้าน Cyber Security แล้วจะลองเปลี่ยนสายงานนะก็มาเจอกันในงาน Job Fair ในส่วนนี้ได้นะครับซึ่งในส่วนตัว Job Fair นี้เราก็อยากจะผลักดันให้ต่อเนื่องนะครับไม่ได้จบแค่เฉพาะตอนนี้นะแต่ว่าในส่วนของงานนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้เห็นว่ามันมีตำแหน่งงานนะที่มีความต้องการรองรับยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลักของจำนวนของที่ต้องการเนี่ยนอกเหนือจากบริษัทที่มาแล้วเนี่ยนะครับถ้าในประเทศไทยน่าจะขาดแคลนคนที่มีความรู้ในด้าน Cyber Security เนี่ยหลายหมื่นนะครับรวมไปถึงเรื่องคนที่ทำงานด้าน IT อยู่เดิมนะครับที่จะต้องไปศึกษาหรือว่าทำความเข้าใจในเรื่องของ Cyber Security เพิ่มเติมเนี่ยก็มีเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามผลักดันต่อไปนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐนะครับซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนหลายคนอาจจะได้ยินข่าวนะว่าเว็บรัฐถูกโจมตีเป็นจำนวนมากนะครับทั้งที่มี IT หรือมีคนทำงานดูแลเว็บไซต์ แต่พอเป็นประเด็นด้าน Cyber Security เนี่ยบางทียังเหมือนจะจัดการได้ค่อนข้างยากเพราะขาดความรู้ความเข้าใจนะครับซึ่งประเด็นในส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะพูดคุยกันนะครับในงานครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ Business Matching นะครับคือนอกเหนือจากการจะส่งเสริมเรื่องของ Startup นะครับก็จะมีบริษัทจำนวนมากเข้ามาแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะอยากพูดคุยว่าถ้าเราจะเริ่มต้นทำโครงการนะฮะอยากจะผลักดันต่อในส่วนของความรู้ความเข้าใจทางด้านเทคโนโลยีที่ได้รับในงานนะครับแล้วจะเริ่มต้นยังไงนะครับในกระบวนการที่จะตัดสินใจจะออกแบบระบบยังไงให้ตรงความต้องการนะประมาณการในเรื่องของงบประมาณอย่างไรถึงจะสมดุลนะพวกนี้เราก็จะมี matching มาให้ได้เจอกันนะครับเพื่อจะช่วยให้ผลักดันจากเรื่องของตัวข้อปัญหาแนวทางการแก้ไขนะครับไปถึงเรื่องของ solution นะครับหรือทางออกที่สามารถจะจับต้องได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนอกเหนือจากการที่เราจะสาธิตนะในเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่ประชาชนสนใจพวกแอปดูดเงินอะไรต่างๆนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือจะมีการจัดเป็นอีเวนต์พิเศษเลยนะครับโดยทางทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Cyber Security ที่จะมีการสาธิตทั้งในเรื่องของการแฮ็กตัวโครงสร้างพื้นฐานสำคัญนะฮะสมมุติเป็นระบบของบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไปจนกระทั่งถึงการสาธิตการแฮ็กมือถือนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญจากทางมายาเซเว่นนะครับที่เขาจะมาสาธิตเรื่องนี้เลยแล้วก็จะพูดแนะแนวในทำนองว่าเราจะจัดการยังไงนะครับรวมไปถึงอีกด้านหนึ่งน้องๆที่มาดูก็อาจจะสนใจแล้วอยากจะสนใจทำอาชีพด้านนี้เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมยังไงนะครับให้มุมมองให้มันครบถ้วนทั้งสองด้านนะครับทั้งในแง่ของเชิงของการระวังป้องกันนะแนวทางที่เราจะรับทราบสภาพของปัญหาแล้วก็แนวทางที่เราจะแก้ไขมันด้วยนะครับโดยที่งานนี้ที่เราเรียกว่าเป็น Thailand National Cyber Week ก็เพราะว่า2วันก่อนหน้านะครับก็จะมีอีเวนท์ที่เป็นออนไลน์นะครับเพื่อจะให้ความรู้ให้ครอบคลุมแล้วก็สร้าง awareness ให้กับสังคมในภาพรวมนะครับแล้ววันจริงที่เรามาเจอกันก็คือวันที่ 17-18 นะครับซึ่งจะมีทั้งในส่วนของวันที่ 17 คือวันศุกร์นะครับแล้วก็ต่อมาที่เราจะตั้งใจให้เป็นวันเสาร์เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนน้องๆประชาชนคนทั่วไป ไม่ต้องติดขัดในเรื่องของจะต้องลางานนะครับจะได้มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ครอบคลุมทุก sector นะฮะทุกภาคส่วนคนที่สนใจอยากจะศึกษาเรียนรู้ในด้านของ Cyber Security นะครับให้ครบถ้วนกันเลยนะครับ ในส่วนของประเด็นต่างๆนะที่นอกเหนือจากที่พูดไปแล้วนะครับก็ขอสรุปในภาพรวมคือจะมีทั้งเวทีในการให้ความรู้นะครับในแง่มุมต่างๆนะครับแล้วก็มีเวทีของเทศกาลนะซึ่งมีบริษัทห้างร้านองค์กรภาครัฐเอกชนมาร่วมมากกว่า 80 หน่วยงานนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่คนที่มาเข้าร่วมเนี่ยนอกเหนือจากแต่ละบูธนะจะได้ให้โอกาสท่านในการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ในทุกแง่มุมนะครับตั้งแต่เชิงปฏิบัตินะไปจนกระทั่งถึงเชิงบริหารจัดการนะครับในประเด็นที่ท่านสงสัยเกี่ยวข้องกับตัวพรบนะที่เรียกย่อๆ PDPA นะครับแล้วก็ในฝั่งของด้านไซเบอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้ข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้านเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์ในการที่เราจะพยายามขับเคลื่อนความรู้ความเข้าใจของประเทศในองค์รวมที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security นะครับเพราะว่าปัญหาด้าน Cyber Security ในปัจจุบันนี้นะครับมันเข้าไปถึงทุกครัวเรือน นะครับจากเดิมเราจะตอนยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี mobile banking นะปัญหาเรามากสุดเวลาเจอไวรัสก็คือยกเครื่องไป format ลงเครื่องใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราพึ่งพามันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับคนบางคนเสียเงินทั้งชีวิตได้นะครับบริษัททั้งบริษัทอาจจะเจ๊งได้เลยเพราะโดน ransomware นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเราเจอไวรัสแล้วก็ format นะเริ่มต้นใหม่นะครับแต่ว่ามันมีผลกระทบนะตั้งแต่ระดับของตัวองค์กรไปจนกระทั่งถึงผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ส่งผลถึงเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจและอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในงานนี้เราก็หวังว่าจะเป็นสิ่งที่จะให้ข้อมูลกับท่านให้ได้รอบด้านนะครับทั้งในเรื่องของแนวทางเชิงการบริหารจัดการนะครับความเข้าใจในเรื่องของภัยคุกคามการรับมือและการป้องกันนะครับเพื่อให้สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนที่มางานนี้หรือหลังจากงานนี้เราก็จะเอาข้อมูลจากในงานนี้ไปเผยแพร่นะครับสังคมเราก็จะได้ตื่นตัวในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมรับกับการที่จะเป็น Cyber Citizen ในเรื่องของการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตได้นะครับ ก็ในส่วนของงานนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มามีส่วนร่วมนะทั้งในวันนี้ที่จะมารับฟังนะครับแล้วก็เอางานเราไปเผยแพร่ในมุมมองต่างๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะบริษัทที่ให้การสนับสนุนนะที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับก็หวังว่างานนี้จะประสบความสำเร็จนะทั้งในแง่ของการที่จะเผยแพร่นะข่าวสารตรงนี้ออกไปให้คนมาร่วมงานนะครับแล้วในวันจัดงานที่จะมีคนมารับรู้นะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะความตระหนักในด้านภัยไซเบอร์นะครับแล้วก็แนวทางการรับมือนะครับ ก็ตอนนี้ก็ในส่วนของตรงนี้ก็หวังว่าเป็นงานที่จะประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับแล้วเราก็อยากจะจัดแล้วก็ขยายผลต่อไปนะครับเพื่อให้ประเทศไทยเรามีความพร้อมนะในการรับมือภัยคุกคามไซเบอร์ต่อไปในภาพรวมนะครับขอบคุณทุกท่านครับ